มา
ว่ามั่วครับ
ดูเองกับมือเลย
โอ้ ลืมบอกว่าให้คอตัวที่ออกไหน
โอ้ ป๋าคำบอกว่าลืมบอกว่าให้ถอดออก
บอกคนลูกว่า
คุณไปทำงานก่อสร้างกี่เดือนป๋า
2 เดือนครับ
2 เดือน ได้ความรู้มาเยอะเลย แล้วก็มีหมามาเจิมให้แล้วนะแม่ร้อยหมานี่แหละ ทำไมมันต้องตั้งอย่างนี้นะครับ
ไหน
ต้องตั้งอย่างนี้ด้วยวะ คุณรับเหมาไหมข้างในนั้นรับเหมาไหมทั้งนั้น
เราบอกที่
รับเหมาเอาบัตรมุงมาทำหน่อยไหม
บอเราบอกอยู่พัทยาดิ
ไม่เอาบัตรมุงมาทำหน่อยไหม
โอ้ไม่ได้แล้ว หมดไลฟ์
หมดไร ต้องดึงออกด้วยนะครับ มาครับ
มันมาแล้วด้วยไหม
ป๋ามาเอง ป๋ามาเองครับป๋ามาเอง เฮ้ยแล้วซุปเปอร์สตาร์ผมไปไหนวะ ไปดูช้าง ซุปเปอร์สตาร์ผมไปดูช้างมี FC มาเยี่ยมนะครับ ช่วงบ่ายสิเอาให้เบิดเลยบ่ ช่วงบ่ายกับเบิดนี่นะ
เดี๋ยวครับเมื่อเร็ว
ช่วงนี้กิจกรรมเยอะ FC บอกน้องอ้นขยันจริงๆนะฮะ มีอะไรก็มาช่วยนะครับบ้านใกล้เรือนเคียง ป๋าเราจัดการเอง ทั้งรีบนะครับทั้ง จะไปดูเพิ่มพูนอีกทั้งมาดูโอ้โหดูครับโอ้โหการ โอ้โหสุดยอด โอ้โห โควิดทำให้รู้จักวิชาช่างมานะ นี่อย่าให้รู้นะ ถ้าพ่อคุณรู้ว่าคุณทำเป็นนะ คุณได้ลาดพื้นปูนบ้านแน่
เขาบอกอยู่นะ
นั่นเขาบอกแล้วบอกเรียบร้อยแล้ว
แต่เขาบอกซีแพ็ค
ซีแพคอ๋อแต่คุณบอกซีแพค
ใช่
เขาบอกอยู่
แต่ผมก็บอกซีแพ็ค
ซีแพค ไม่หัวเราะเลยบอก <laughs> ป้าหำบอกซีแพคจัดการเลย ถามที่คุณไปรับเหมามันเป็นอะไรทำทางบ่
ทำถนน
ทำถนน
ที่แมคโครขุดแล้วก็ทำถนนแล้วบ่อพักน้ำเสีย ใส่ไปแล้วก็ ทำพักน้ำเสีย แล้ว
แล้วช้างใครดูตอนนั้น
หาบ่อด้วย ตอนนั้นช้างเมียดู
เมียดู
มันเป็นคอกเหล็กไปไหนก็ได้
เราไปรับจ้างได้วันเท่าไหร่ตอนนั้น
400
400ทั้งวันเลย
รับ400ทั้งวันมองดูว่าตอนไหนจะค่ำวะ
มองดูตอนไหนจะค่ำ อู้งานป่ะนี่
ไม่รู้
เป็นอู้แต่ว่าตอนไหนจะค่ำ
ไปทำงานตามเวลาเลย
ทำงานตามเวลา เข้างานกี่โมงครับ
เข้างานเกือบ9 โมง 10 โมง
แล้วเลิกพักเที่ยงแล้วเลิกงานกี่โมงครับ
เพราะว่าลูกพี่ต้องไปรับหลายที่นะ
แล้วเลิกงานกี่โมงครับ
เลิกงาน5 โมง
5 โมง
ครับ
อ๋อ ลูกพี่ต้องไปรับหลายที่ คือเราก็ไปสมัครเอาวันละ400ใช่ไหมช่วงช้างตกงาน กว่าจะหาเจอ วิศวะจะให้วิศวะตุยไปอยู่ใกล้นะครับผม วิศวะหำนี่หงอยเลยฮะเป็นกลายเป็นโฟร์แมนทันที ถ้าวิศวะตุยมาอยู่ใกล้ กลายเป็นจับกังทันทีเลยนะครับ ต้องรีบเทเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวไม่ทันฝน อันนี้เป็นปูนก่อปูนอะไรนะหำเขาเรียกปูนอะไรปูนเทบ่
ปูนเท
ปูนเทโอ้ เสียสละมาดูให้
ต้อง เอาเป็นปอร์ตแลนด์อะปอร์ตแลนด์ดี
ปอดแลน
ปอร์ตแลนด์คือเทเขื่อนเท
เทเขื่อนอ๋อ
มันจะแข็งมันจะแน่น ช้างเหยียบมันจะไม่แตก
โอ้ได้ ช้างเหยียบก็ไม่แตกนะครับ
ใช่
ได้ความรู้ใหม่จากวิศวะหำ ร่วมด้วยช่วยกันไหมแม่ ส่วนสูตรผสมปูนก็จากช่างอ้นนะครับ ประสบการณ์จากการ ผสมปุ๋ยมาล้วนๆไม่เกี่ยวกับผสมปูนครับผสมปุ๋ยล้วนๆ <laughs> กำลังคลุกคลีอยู่ นะครับ สูตรปูนนี่ปูนกี่ส่วนดินกี่ส่วน
เนาะ
ทรายกี่ส่วน
ทรายเนี่ย ถ้าว่าเป็นถุงปุ๋ยอ่ะสองถุง สองถุงปุ๋ย
ทราย2ถุงปุ๋ย
หินสาม
หิน3
ถ้าเป็นผู้ผี ถ้าผู้ผีมันก็มั่วไปก่อนครับ
มั่วไป <laughs> มั่วไปก่อนครับ มั่วไปก่อน
เราดูความ
คลุกเคล้าก่อนนะคลุกเคล้านะครับเสือคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เข้มข้น ถ้าเราดูแล้วทรายมันเยอะเราก็ผสมปูนไปอีก
มา โอ้เราจะดูยังไงว่าทรายมันเยอะครับ
ดูอะไร
<laughs> เราจะดูยังไงว่าทรายมันเยอะว่าปูนมันเยอะ
อันนี้มันยังขาวอยู่เลยนี่
มันยังขาวอยู่
คนไปคนมา
อ๋อยังขาวอยู่
ผสมมาอยู่ทำไมให้มันขึ้นดำๆมัน
อ๋อไม่ให้มันขึ้นดำๆมันจะเป็นสีไหนนะครับ
ให้เป็นสีอับลำนะ
สีอำลำ พี่น้องสีอำลำยังไงว่าสีอำลำ แล้วนี่ใครวางคุณวางบ่นี่ นี่คุณวางเองบ่นี่
ไหน
นี่
อันนั้นช่างเก่าเขาวาง
เดี๋ยวเขาวางไว้อ๋อ
อันนี้ผมทำกับ พ่อใหญ่ตัวนี้
พระเอกมึงบอกทำเมื่อเช้าเมียมาตาม 800,000เลยพี่น้อง ความขยันครับ หัวก็ไป
แต่อยู่กับคนเป็น
เตรียมไปช่วยสิง
ไพ่แล้วเนาะ
ขายสินค้าผลิตภัณฑ์
ยังนี่ มัวมัวผ้าใส่ลูกมัวเลย วางอุ่นเลย แล้วก็ สร้างอ้วนเลย
สร้างอ้วนก็สร้างอ้วน
สร้างอุ่นก็สร้างอ้วนนะนำเลย แต่พ่อมากอะ
ต้องดิ้นรนนะครับนายมก็ไปขายผักนะแม่ตกเย็นมาก็วิ่งขายผัก ใช่ไหมนะครับ
นะ
ตกเย็นมาวิ่งขายผัก
นั่นแหละขายผักพอดีทำ พอดีงานก่อสร้าง
ออกลูก
โควิดเข้ามาด้วย ขายผักก็พอได้อยู่แต่ว่าตอนนี้โควิดมา ก็ไม่กล้าไป
แต่โควิดงานรัฐก็ ยังมีนะครับงานรัฐงานราชงานหลวง
นี่
โอ้ขยันนี่เร็ว แต่ถ้าบ้านพ่อต้องซีแพค
คือแพงกันเดียว ผสมไม่ไหวหรอก
ผมไม่ไหวใช่ไหมเยอะใช่ไหม ลามไปเรื่อยใช่ไหม <laughs> รู้นิสัยกันทำตรงนี้เสร็จตรงนี้นะครับตรงนี้อีกลามนะครับเรียกว่าลาม เอาจนเหย้าดิพี่น้องคันพ่อใหญ่ได้เฮ็ดดิพี่น้องเอ้ย เหย้าภาษาอีสานเอาจนแบบ งอม
งอมมืองอมเลย
งอมเลย ควานช้างเราตอนนี้ที่เหลืออยู่ซุ้มก็ พี่ใหญ่พรน่าจะไปทำธุระนะครับเหลืออยู่ควานหัวควาน ปีบแล้วก็พี่ใหญ่หมึกนะหำนะครับหำก็ไปพักเที่ยงนะครับแกก็เลยแวะมาดู
โอ้ดิผมกำลังไลฟ์สดอยู่
โอ้โห มี ไลฟ์สดอะไรนะครับ
นี่ผลไม้นี่ยังไม่เสร็จ
อ๋อเราทิ้งมาได้ป่ะ
มาแป๊บเดียวนี่
มาแป๊บเดียว เป็นเมียจมหาแล้วพี่น้อง
เราผู้ชม มาดูงานก่อน
รู้งานมาดูงาน มันไม่ใช่มาดูอย่างเดียวนะมาช่วยด้วยนี่ มาช่วยอย่างเดียวเลยครับมาช่วยด้วยนะ โอ้เก่งเก่งพี่น้องเป็นตาไปซอยสื่ออาหารเราอยู่ให้เรา ให้รีบๆเสร็จให้รีบมานะแม่
อันนี้ อะไรญาติของคุณประทับตาให้
ญาติของผม ญาติของผมไม่ได้ <laughs> แม่พูดไว้ครับ เรียบร้อยครับ นี่ โอ้ยมีประทับเองด้วย ประทับให้แล้วก็ประทับเองอีก นุชานะครับนุชาก็ หลานนายมนะครับช่วย นายมในการไร้อยู่ นะครับป๋าหำก็มา คุณพ่อคุณอยู่ไหม
อยู่
ช่วยกันอยู่นู่นบ่
ผมกำลังมาจากวัดทำบุญ
ทำบุญ พ่อคุณสายบุญคุณพ่อคุณอะ เมื่อเช้าก็โทรมานะ จะไปถวายอะไรนะหำเมื่อเช้า
พระประธานครับผม
จะไปถวายพระประธาน โทรมาถามหลานเองจะออกกี่บาทนะครับโทรมาถามหลาน สายบุญคนนั้นสายบุญสายสร้างวัด สร้างวัด กับเรื่องวัดนี่ หลวงตามาขออะไรจัดให้หมดครับเอาแล้ว บอกเองนี่
ไม่แต่บ้านครับ
ฮะ บ่ให้แต่หมู่บ้านพี่น้องให้แต่วัดเด้อพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่า
ไอ้ไงพูดเลย แต่จะเสียงของซุปเปอร์เลิกวะ
สุภเลิก
เลิก
สากยังสุภเลิกเปลี่ยนชื่อให้ช้างเขาแล้วครับเปลี่ยนชื่อให้ช้างเขาเป็นสุภเลิกแล้ว
รักเริ่มรักเริ่มรักมานี่เริ่มรักมาช่วย เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
หมดเลยหมดเลยหมดเลย โอ้
ลูกสาวครูโซ่นี่ โอ้ย
หมดเลยวะ
ต้องปาดเยอะป่ะพอ คือว่าจะเอาดินถมอีก เนาะ
ไม่ต้องปาดกันเลย
ป้าปาดกันได้ก็
เพราะว่า เดี๋ยวเสมอก่อนเดี๋ยวมันทันทีไปที่หลัง
เออ เออได้ เอาจากวิศวะหำมาเอง โอ้ย
เทไปเลยปูนจับกันปูนซีแพคเราผสม
โอเค เออ อันนี้ก็ซีแพคนะครับ แต่คนทำมีแพ็คขึ้นแน่ วันแพ็ค2แพ็ค3แพ็คซิกแพ็คก็บ้านไป ตรวจงานไม่พอเดินดูนะครับว่าแห้งยังโอ้โห เขามาเดินดูว่าไม่แห้ง แต่เจ้าของหมาเนี่ยเจ้าของหมาไปโรงเรียนนะครับไม่ยอมมาจับหมาไปเลย มีรอยประทับ ถ้าจ้าง ลูกเขยวะต้องเอาซี่แพ็คดอกพอ มาสั่งเขาหลายอยู่เห็นวะ ลูกเขยนะ
ซื้อมาเลย
ลูกเขยสั่งมาให้หมดแล้ว ลูกเขยนะลูกเขยซิ่งเนี่ย ลูกเขยโม นึกว่า ลูกเขยโมอ๋อลูกเขยโม โอ้ โอ้ ต้องใช้เยอะนะครับนี่ เดินตรวจงานเดี๋ยวสักพักก็จะไป หัวอยู่นู่นนะหัว สิงดึงตัวไปช่วยขาย สินค้าและบริการ ไปกวาด โนยื่นขยะให้โนให้ช้างกินน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับหัว นี่ก็มีปี๊บแล้วก็มีน้องอ้นนะครับมาช่วยไหม โอ้แม่นี่ชมน้องอ้นหนึ่งนะแม่นี่ น้ำถ้าขัดมันขัดยังไงนะขัดมัน
ขัดมันผม
ต้องใช้ผงปูนไหม
ขัดมันนะ มันก็ต้องใส่ปูนนิดหนึ่งหวาน
ไปก่อสร้างกี่เดือนครับ
2 เดือนแล้วก็วางท่อด้วย
2 เดือน 2 เดือนช้างออกลูกเลยบ่
ฮะ
2 เดือนแล้วก็ลาออกมาช้างออกลูก
ใช่
โอ้โหดูครับดูความพิถีพิถันครับเห็นแล้วครับแม่ช่างปูนเรา
อันนี้เขาเรียกปั่นนะ
ฮะ
อันนี้เขาเรียกปั่น
แล้วนี่เขาเรียกปั่น ใช่ครับน้องเขามาช่วยตลอดนะครับแม่ๆมาช่วยมา เล่นมาด้วยกันนะครับ
เอาเส
<laughs> แซะ แซะ แซะไอ้มี่ ไอ้มี่ มีมี่ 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 เอ้ยเดินไปนั่งงามปันแม่สู้รถ ห่วย โอ้ พยายหมึกบ่นลูกเคยเฮ็ดบาปเลยเนาะลูกเคยนี่ ลูกเคยเฮ็ดบาปเลยลูกเคย ปวดแอวหมดแล้ว เออ ค่าแอลก็ประมาณ เขาเรียกว่า ผสมเองเจ็บแอลนะครับ พี่น้องประหยัดได้อยู่ฮะแต่มันเจ็บแอลนี่แหละค่ายาเนี่ยนะพี่น้อง
ถามมาที่ใส่อีกวะ
มักได้เพิ่น มักได้ ดูแล้ว
บ่ต้องมาให้ตัวนี้
น้าผมแกชอบแล้วนี่
เฮ้ย
แต่ทีต้องรับเหมาก่อสร้างแล้วให้น้าไปปั่นปูน
เอาหินใส่หินใส่ใส่
คุยเล่นกันกับสิงห์นะแม่
ตักได้บ่
ห่วย
เห็นหลายแล้วพอแล้ว
หงสิเปิดบริษัทเฮ็ดโรงสร้างแล้วพี่น้องเอ้ยวางสิเว้าเล่นเว้าหัวกันไหม เปิดบริษัทเฮ็ดโรงสร้างเลยว่าวางสินะ คุยเล่นกันนะครับ โอ้โหโรงช้างเยอะมาก อะไรฮะ ไปยัง
ขายรถบ่ แม่นบ่
ครับ
คนสิขายรถบ่
บ่ทันได้
125
เป็นรถอันนี้รถเฮ็ดเชียง
อ๋อเราเห็นเครื่อง
อ๋อเห็นสร้างเขาถามนะเอารถไปส่องเขาว่าไอ้ปีดติขายรถเขาอ่ะ
สวยวะ
สร้างเอียง
โอ้ยอยู่นั่นนะ
ขอเจริญเอง
เอา พ่อตาคุณบอกว่าถ้าซีแพคมัน1,600เอ้ย1,700 1,800เนี่ยปานนี้สั่งมาแล้ว ลูกเคยได้เซ็นป่ะพี่น้อง
โอ้ สั่งมากกับโอ้โห
ประมาณ2คิว
ธรรมดาลู
2 คิวอยู่ใส่
กเขยต้องมาผสมปูน
แต่คิว
2 คิวนี่
ด้วย
เบิดหลายก็2 คิวอีก
นะ โอ
กูไม่ถึง5 คิวหมด้
ลูกเขยว่าแล้วพี่น้องเอ้ยนั่น ลูกเขยใส่พ่อ
กูไม่2 คิวได้พอ5 คิวได้นี่ แมน
ลูกเขยอันนี้พ่อเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
5 8 40 9,000
9,000
9,000
อันนี้เจ้าบาทนี่
อันนี้กำลังเบิดไป บ่หอด2,000หรอมั้ง
เพิ่นเบิกค่ายาน้ำเด้อนั่น ค่าเอวเพิ่น
ไปยัง
ปวดเอวแล้ว
บ่ หมวอีโมงเบิกวะ
บอกมวยโมงเบิกบ่นี่
บ่
บ่เบิกอันนี้มาซอย
ว่าสิเบิกให้เบิกมาทะมุ่ง
เฮ้ย
เอาคนช้างให้เบิก
ออกภาษาค่อยเบิก
<laughs> พี่ได้ยินเหรอ
อยู่ก่อนอยู่ก่อน เอาตัวแสดงคล้ายไว้หน่อย
สิได้ขายอยู่
เออ เออ อู้ผสมเบิดหลายเติบเลยพี่น้องห้ามสิเต็มนี่ บอกไว้เลย เยอะเยอะควาดหัววะ ควาดหัววะกับแม่แม่พี่น้องเอ้ย แม่ FC ขอพูดกับซุปเปอร์สตาร์ครับ FC โทรมาหาซุปเปอร์สตาร์ครับ
เชียร์นะ
เขินเขินเลยนะ เดินบิดตัวตั้งแต่บัวบานครับบิดไปบิดมาเกือบถึงบ้านเลิศรักแล้วพี่น้อง เดินบิดตัวนี่ โอ้อันนี้ก็ปั้นพี่น้องปั้นเอาน้ำต้องปั้นน้ำบ่
ทันแล้วเนาะ
ว่าปั้นเป็นยังบ่
มันบ่ค่อยแหลนมันหลวม
อ๋อถ้าไม่ปั่นมันจะรวมโอ้พี่น้อง โอ้ย ถ้าไม่ปั่นมันจะรวมรวม
ๆมันแค่แต่ห้ามมันไม่แน่น เข้าใจปะ
เจ้าเห็นมือขึ้นเขาว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์วันนั้น
เฮ้ย
นั่นเด้คนนั้น
โอ้ยสุดน้องใหม่กัน
ซุปน้อง <laughs> ซุปน้องใหม่เขาว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์นะ
เขาว่าเขารอว่ามันรอเขาว่า
เออ
โอ้รอนะว่าสิว่ายังคือฟิล์มว่าสิ
คือฟิล์มยังฟิล์มยัง
ฟิล์มรัตภูมิว่าสิ
ฟิล์มรัตภูมิ
แม่ไม่ไกลนี่คือฟิล์มรัตภูมิ
นั่นใกล้ๆสาว
สารภูมิ
<laughs> นั่น หัว น้ำบานแนมไกลๆคือฟิล์มรัตภูมิแนมใกล้ๆเขาว่าศาลพระภูมิเขาว่า ห่วยคือว่าไปสั่นอีก เอาปั่นเข้าไป ปั่นเข้าไปภาพชัดเสียงชัดด้วยแม่ ขายขำขายขำ ว่ากันไป แล้วไปคลิปหนึ่ง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยรับเมาวะทำรับเมาวะ
โอ้ไม่เคยรับหรอกไม่ได้
เออ
ช่วยได้หมดแล้ว ถ้ามีเวลาบ้าง
ชัดเลยเสียงปั่น โอ้ยพี่น้องเมื่อยแล้วพี่น้องเว่าจนเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนั่งคุยแล้วพี่น้องนั่น คุกเข่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป
นั่น
ฟิล์มรัตภูมิบ่
เออพี่มันจะพูดใครนะ
สารภูมิเลย
มันพิมพ์รัตภูมิศาลพระภูมิ ฮึบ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 